คิดแล้วว่าฉันละลาทั้งที่ยังไม่มา ไม่มาคบไม่มาหาก็มาตัดสิน จะเชื่อทำไมพิสูจน์เรื่องที่เธอได้ยิน จริงไม่จริงมาสัมผัสก่อนดีไหม หาว่าชูดีดูเจ้าชูดีดูจะดูที่ตรงไหนหาว่ารักไม่จริงไม่ว่ากี่จริงไม่นานก็ทิ้งไป แค่จับหูจับตาจับหน้าจับมืออย่าถือว่าเข้าใจจับให้ถูกที่ดีกว่าไหม จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนเมื่อจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับ